ยอด ตามความฝันจนไปถึงสุดยอด
แสบแสบทั้งคู่ ควิกแสบแสบเข้าเส้น คุกกี้ฟันโอ อร่อย สนุกป่วนทุกที่ ฟันโอ
สามสี่กลองมา
ไม่เอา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 ไม่เล่นเพลงนี้อ่ะเขากลัวพี่ต้าเล่นเพลงอื่นได้ไหมอ่ะ
จะมากลัวอะไรกันนักกันหนาฮะชะเอม ฟังพี่ต้าก่อนเลยนะ นักดนตรีเนี่ยต้องเล่นได้ทุกแนวทุกเพลงเข้าใจหรือเปล่าฮะ
โอ้โห
อย่ามากลัวนะ
บาดเลยครับพี่ น้าสนอเขาก็บอกแล้วว่าที่นี่เนี่ย มันไม่มีผงไม่มีผีหรอกครับ
ชะเอม ฉันเป็นหัวหน้าวงนะ คืนนี้จะซ้อมแต่เพลงนี้โอเคหรือเปล่าไม่มีข้อยกเว้นเข้าใจไหมพวกเราซ้อมต่อ
มา ฉันฉันขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยมาเลยกองมาเลย
สามสี่
เลือด อยากได้เลือด เลือด เลือด อยากกิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นกันเหรอ เมื่อกี้มีมือมากอดคอฉันแล้วแล้วก็มีเสียงกระซิบข้างๆหูว่า เลือด ฉันอยากได้เลือดเลือดอย่างเงี้ยไม่ได้ยินกันเหรอ
ก็มีแต่พี่นี่แหละครับที่โวกเวกโวยวายเสียงดังเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันต้องใจถึงหน่อยครับ
จะเล่นก็เล่นกันไปสี่คน ไม่มีฉันฉันไม่เล่นกลับบ้านดีกว่า
เพี้ยนแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ย
เพี้ยน
พวกเรา
ส่วนฉันก็เสียงเพี้ยน เอาใหม่เอาใหม่
จริงพี่เอาพี่ครับ
พี่ต้า พี่ต้า ถามจริงๆไม่เห็นจริงๆเหรอ
เห็น เห็นเต็มตาเลยเนี่ย เห็นที่แกขี้ไม่สุด
ทำไมล่ะครับ
ขี้ขาดไง ไอ้นี่เนี่ยเออคิดได้ยังไงวะ หัดคิดบ้างนะ
ครับพี่
ไอ้คำแบบเนี้ยมันหายากนะเนี่ยขี้ไม่สุด
ขี้ไม่สุด
ก็ขี้ขาด เออ โอ้ยนี่มันหาจริงอะเอาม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 า
เอาดูครับ
เอามาเอามา
เป็นไรพี่
ไฟดูดปากเลยดิ ไฟฟ้ามันแรงสูงอะ
ใจเย็นพี่
คน
ไฟแรงคนไฟแรง
อืม
ขัดแล้ว นี่ นี่
นะ นี่นะจะกลัวอะไรนะจับมือหนูตีได้แล้ว นี่เราจับแล้วไม่ต้องโดนไม้ฟ้าไม่ผ่าหรอกฮะ
แล้วถ้าเกิดฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมาตายหมู่ทำยังไงแล้ว
โอ้จะตายหมู่ตายจ่าตอนนี้ก็ไม่สนใจแล้วนะนะมาหนูพร้อมแล้ว มาเลย
เอางั้นเหรอ
ขอบคุณนะครับนะ
ช่วงเนี้ย เองก็หัดเพลงสาธุการกับเพลงมูลงไปก่อน ถ้าคล่องมาไหร่ น้าจะต่อเพลงอื่นให้
หนูจะไม่ทำให้น้าผิดหวังเป็นอันขาด
ไม่ใช่น้าคนเดียว ยังมีบรรพบุรุษของเราอีกหลายๆคนที่เฝ้ามองเองอยู่ ทำให้ได้ เพื่อสืบทอดทางระนาดของเรามันจะได้ไม่สูญหาย ตั้งใจนะสุดยอด ตั้งใจฝึก อย่าเห็นเป็นเรื่องเล่นๆอย่าเห็นเป็นของสนุก เข้าใจไหม
โอเค
นายสุดยอด นายสุดยอด
ครับ โป ว่าไงฮะ อ๋อโอเคนะสนอเดี๋ยวไปตามให้แป๊บนึง
ให้นายนั่นแหละ
ให้ฉัน เอ้ย ให้เค้กแบบนี้นี่คิดอะไรกับเขาเปล่า
คิดสิ คิดว่าเมื่อไหร่นายจะเอาไปสักทีเนี่ยเมื่อย
อ๋อโทษทีโทษที ขอบใจนะ
เออ
โอ้ย
พี่ต้า พี่ต้าพี่ต้า เปลี่ยนเพลงเถอะพอเหอะพี่ ขอร้องเดี๋ยวเขากลับมาอีกรอบนึง
เลอะเทอะเดี๋ยวชะเอม พี่ต้าบอกแล้วไงฮะศิลปินเนี่ยต้องได้ทุกเพลงทุกแนว
ใช่ฝึกไว้สิวะเผื่อมีงานล้างป่าช้าเขาได้จ้างวงพวกเราไปเล่นไง
ใช่ จะบ้าหรือไงฮะงานล้างป่าช้าไปกับป้าแกไป
เผื่อมีไงพี่มีทุกปีประจำปี
พี่ต้า ขอร้องเปลี่ยนเพลงเถอะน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 ้องขอ
อ่ะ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 พวกเราพัก
โทษทีฮะ
เฮ้ยพวกสุดหล่อโอ้โห น่ารักจริงๆแหม เห็นพวกช้างซ้อมเหนื่อยๆก็เลยซื้อเค้กมาฝากนะเด้น่ารักเป็นบ้าไปเลยบอกโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวพวกเรากินให้เกลี้ยงเลยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิให้ใจเย็นๆคือ ไม่ได้เอามาฝาก
จะหวงไปทำไมวะฮะสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้า ด้วย อะไรเจ้าของเขายังไม่ได้อนุญาตเลยอ่ะไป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 ซ้อมเลยไปมีหน้าที่อะไรก็ไปซ้อมไอ้จุดไปไปเล่นกีตาร์ต่อเลยเมื่อกี้ตีคอร์ดผิดเลยไปไปเลยไปพี่ต้าไป
เห็นสุดยอดมาแล้วเนี่ย
ไปร้องเลย
ละลิละลีเลยนะเมื่อกี้ยังบ่นกลัวผีอยู่แบบแบบเจอผู้ชายแล้วหายกลัวเลยอ่ะ
ตัวนั้น
เออ
เออพี่ยอดจ๋าเออคืออืมชาเอมี่เนี่ยจะเป็นคนดูแลเค้กพี่ยอดอย่างดีเลยนะจ๊ะ
พอดีโบให้เค้กมาฮะแล้วก็ฝากชะเอมดูแลด้วยแล้วกันนะครับนะพี่ไปก่อนนะ บ๊ายบายสวัสดีฮะขอบคุณฮะ
เค้กโบ โบให้เค้กมา มันย้ำกันชัดๆล็อก เค้กของโบใช่ไหมให้ฉันดูแลใช่ไหม ได้ โบ โบ
อ้าวเฮ้ยชะเอม ไหนบอกว่าจะรักษาเค้กสุดยอดอะ เท่าชีวิตไม่ใช่เหรอฮะ อ้าว ไปนักสนอต้องไล่ผีออกไปก่อนนะไล่ผีก่อน
ได้